เทศกาลเจ้าสมุทรจัดขึ้นที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชนะครับผม มีปลาดุกเวลด้วยนะฮะ
นี่ใช่ไหม แม่ไปดูเวล
ไม่ใช่
ตัวไหน
ปลาอะไรอันนี้ปลา ปลากาย
ปลานู่น
เบลเริ่มเลย
คาร์ฟดำนู่นปลาคาร์ฟดำ
ตัวเบลเริ่มเลย มาดูกันต่อครับ เมื่อตัวเคยเห็นปลาชะโดไหม คุณอะ <laughs>
ปลากะ
ฮะ
ปลากะอะไร
ปลากระโฮ อันนั้นไงชื่อเนี่ย ปลายี่สกทอง
ปลาอีสก ไอสกทอง
นี่นะฮะใครไม่เคยเห็นปลายี่สกนะครับเนี่ย
ก็นู่นไหนดูก็นี่ก็พอ
เออ
บ่เปะ
โอเคปะ ปลากระโฮ
โอ้ขนาดนี้ก็ใหญ่แล้ว
พี่โฮพี่โฮใหญ่มากเลยพี่โฮ
ดูแล้วไม่เตา
พี่โฮใหญ่มากเลย
ใหญ่นะคะเนี่ย ปลาชะโด
ปลาชะโดนะฮะนี่ครับใครไม่เคยเห็น
คล้ายๆปลาช่อนแล้วครับถ้าเห็นปลาช่อนก็เรียกปลาชะโดแทนชื่อก็ได้
ไม่ได้อะไร
แม่นี่ปลาอะไร
อะไรอะปลาขาว
หรือปลา
คล้ายๆปลาดุกเลย
ปลาปลาอะไรไม่รู้เอ๊ะปลาที่ปลาคือปลา ปลาอะไร
มันเออเดี๋ยว
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน
ปลาแดง
ปลาเนื้ออ่อน
ชื่อ
หรือปลาแดง
ชื่อมันโคตรเท่ ปลาหางนกยูงไม่ต้องดูครับทุกคนรู้จักแล้ว ปลาเทวดา
ปลาเทว
อะไรเนี่ย ปลาคางเบือ
ปลาเทวดา
นี่นี่นี่ เดินเราค่อยมาอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปนึง ปลาบู
นี่ครับ
ปลาบูทราย
ใครก็เคยเห็นนะคะ
ใครก็เคยเห็นครับเฮ้ยเราเข้าไปดูข้างในได้ด้วยเหรอ
ใช่เข้าวิวร่างได้ได้
ไปไปไป เราคือนักสำรวจเบอร์หนึ่งของโลก เฮ้ย เหี่ยวครับผม นี่ตัวเป็นๆนะครับเฮ้ยมันอยากเข้าใกล้เฮ้ยตัวเป็นๆนะเว้ยตัวเป็นๆนะเว้ย
พี่ฮูไปเข้า
สวัสดีนาย มันเข้าทางไหน ปลาอะไรอ่ะ
เต่าอลิเกเตอร์
เต่า alligator ครับทุกคนนี่นะครับใครไม่เคยเห็นนะครับทุกคน
ขนาดนี้ใหญ่มาก
เฮ้ยหลบทางให้เขาหน่อยดิ โหตัวใหญ่จริงๆครับ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลากบเหรอ อ๋อกบจริงด้วย
บอกแล้วการงูอะไร
มันเข้าทางไหนเข้าทางในทางไหน
นู่นฝั่งฝั่งนู้นเหมือนจะมีงูเออฝั่งนู้นมีงู
มันเข้าข้างในไม่ได้เหรอ
งู
ไหนงู
น่ะงู
ไหนวะ
งูหลามงูเหลือม
อ๋อ งูเหลือม
อะไร
อันตราย ขออย่างเดียวอย่าเล่นเหยี่ยว ปลากันมา <laughs> ตัวแค่เนี้ย
ปลาอย่างใสเลยดูดิตัวอย่างใส
อ๋อตัวนี้ที่เซฟวันก็มีขายด้วย
ตัวอย่างใสเลย
มีปลาทะเลด้วยเหรอ อ๋อปลาเสือปลาน้ำจืดนี่แหละ ปลากระแห
มันบอดเลย
มันคล้ายๆปลามันคล้ายๆปลาตะเพียนเลยพี่
คล้ายๆกินนะ
<laughs> กินได้ ไปครับเราไปดูสัตว์อย่างอื่นกันบ้าง
ตั้งใจ ไป
ไปนกแก้วก่อนเลย
นู่นนะ
เขาขายไหม <laughs> เขาขายไหม
หายสิ แก้ว อะไร อย่า
น่ารักครับนกแก้วหงส์หยก
ดูไก่ตัวอะไรไม่รู้อย่างใหญ่เลย
ไหน
น่ะ
ไข่ โอ้ยทุกคนเจอปลาไหล เจอปลาไหล
ไหนนกนกกระจอกเทศ
ทำไมได้ยินเสียง ไหนวะ อ๋อผมรู้แล้วเสียงมาจากไหนในกรง นกแก้วซันคอนัวครับผม เราดูไม่ได้ครับผมเขามีเจ้าของแล้วมามาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยป๋าน่ะนี่ป๋า
เดี๋ยวไหนปลา นี่นี่นี่มาดูกัน นี่ครับ ใครที่แบบว่าเป็นนักสะสมปลาสวยๆงามๆครับ ที่นี่ได้เลยครับผม
ปลาเขียวเนี่ย
เยอะจริงครับ
แต่ปลา
ปลาหางนกยูง ยังมีขายด้วยครับ แถวบ้านผม นิยมเลี้ยงครับปลาหางนกยูงแถวบ้านผม <laughs> ผมอาจจะถ่ายเร็วไปนิดนึงเพราะผมตื่นเต้นมาก ไม่นี่ดอกเร็วมากๆเลยแหละ เฮ้ยตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาขายนะที่ไหนได้ขายจริง
อาสวยงาม ตรงนี้แหละ
ทุกคนมีกุ้งด้วยครับ <laughs> มีกุ้งด้วยครับ
พี่ฮูใคร
ฮะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิใคร
ไม่รู้
<laughs>
ใคร
ไม่รู้ดิใคร <laughs> คุณมีแมงคามด้วย
ไหน ไม่ทำเออ
ขอดูหน่อย
ไม่ทำ
อย่าไปจับอย่าไปจับลูกไม่เอาไม่เอา ที่ภูมิจับได้หนูคนใหญ่จะหนู
เต่า
รุ่นพี่ฮู
เต่าญี่ปุ่น
เราญี่ปุ่น
ดูเฉยๆดูเฉยๆอย่าไปจับ
สองร้อยสามร้อย สองร้อยสามร้อยบวก
หนึ่งร้อยบาท
อีมันกินปลาในตู้เลยเป็นอาหารเหรอ เฮ้ยกุ้งสีฟ้าใสเกิน
ไปไปไปภูมิไปดูนะ
มานี่บ้าง
กุ้ง
กุ้ง
เอาเขาให้ตักเหรอ
ตัวละ
อ๋อตัวละสี่สิบเฮ้ยอันนี้ตักแล้วเอากลับบ้านได้เลย
พี่ภูมิเอาไหม
โอ้ย ตักตัวนู้นไหมล่ะทุน
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาคาร์ฟ
เออปลาคะ
ตักไหม <laughs> เฮ้ยนี่ไงทุนให้แบบเดียวกันเลย
เฮ้ยปลาคะ
เอาขวดนมให้กิน
เอาคนนั้นมากิน พี่ภูมิจับไหม เฮ้ยหมูพี่ภูมิหมูหมูแคระ
อืม
หมูแคระแคระ นั่นแพะหรือเปล่าแพะหรือ
ทั้งแพะทั้งแกะ เจอปลาตู้ใหญ่ด้วยครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดู
หน้าให้อาหารสัตว์นะ
<laughs>
สัตว์แก้วยี่สิบ
เฮ้ยหวัดดีนาย
แค่รถอ่ะ
หวัดดีนาย ระวังมันงับมือ
งูงูเหลือมงูหรืองูหลาม
เมื่อไหร่
อุ้ย
แล้วก็ไปจับให้ดู
ทุกคนครับเราเจอไฮไลท์เอ้ยเต่าชูคาต้า
เฮ้ย
เอ้ยไงเต่า
เฮ้ย
เอ้ยเต่าไง
งูเตาไหนเงือก
ช่วยเขาก่อน ช่วยเขาก่อน ช่วยเต่าครับช่วยเต่ามัน
คุณไปจับงูให้ดูนั่นน่ะเขาจับงูได้
มันหงายครับ เฮ้ย นกแก้วครับ จับได้เปล่า
พี่การป้อนได้ทุกตัวใช่ไหม การป้อนได้ทุกตัว
จับได้ไหม อย่ากัดเรานะอย่ากัดนะ
ไปจับงูไม่ได้จับได้เลย
อ่ะฮะ
ไป ให้ไล่เลย
ไฮไลท์ของงานนี้ครับไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดครับงูครับ <laughs> ไม่กล้าจับจริง
นี่หน่อยนี่หน่อยงูเห็นไหม
ไม่กล้าจับจริง
ภูมิ
แค่แตะๆก็พอละ
ไม่เขาจับได้
แค่แตะๆพอ เฮ้ยตุน นกกระจอกเทศ
แม่หนีไปแล้ว
ไปแล้ว ทำไมตอนนั้นคุณจับงูได้นะทำไมตอนนี้ไม่เห็นจับเลย
อ่ะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
มาช่างอันนี้ไม่พิษกันมา
ตู้ใสมากครับน้ำใสจริง สวยครับชอบครับชอบงานนี้ชอบมากๆครับหมดเขตวันพรุ่งนี้นะครับก็มาน่าจะไม่ทันหรอกทุกคนอ่ะ <laughs> หมดเขตวันพรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้มันจัดอีกทีนึงปุ๊บแล้ววันที่สามสิบก็หมดเลยนะครับ กระต่าย เอ้าเราลืมดูตู้ปลาตรงนู้นครับ กระต่าย เราอยากให้อาหารนะแต่ว่ามันไอ้นี่ครับ
พี่พูดไปดู
เฮ้ยมันลืมดูปลาตรงนู้นว่ะ
ดูตู้ตอนลูก
สมบัติ
ได้เข้าเข้าไปไม่ได้
เฮ้ยอยากอยากอยากไปดูอยากไปดู ปลากระเบน ปลากระเบนทุกคนขอเข้างานอีกทีหนึ่งดิ ทุกคน
ปลากระเบนอะไร ไม่เห็นมันต้องไปดูด้านในถึงจะเห็น
ต้องไปเห็นด้านใน
ไปไปดูใหม่
นั่นเดี๋ยวเขาทางนู้น
เฮ้ยมันนี่หรือเปล่า
เข้าไปดูใหม่ครับ มันเดินไปทางไหนอะ
ทางนู้นทางนู้น อ้าวที่ไปก็ถึงแล้ว
นี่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 ข้ามสะพานตรงนี้ไปเลย
เอ้า
ถูกแล้ว จะมาเอาทำไม ทุกคนครับนี่คือช่วงเวลาที่ผมรอคอยมาประมาณสิบปี
ตาย
เออเดี๋ยวเลอะ นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ ปลากระเบนเผือก โอ้ทุกคนผมรอที่จะเจอมันประมาณนานมากอะ
เจอปลากระเบนข้างล่าง
เฮ้ยนายไต่กระจกหน่อยดิ ดูฮะที่หางของเขาครับน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยฮะ ขึ้นมาหน่อยนายขึ้นมาหน่อย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มัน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 คงสงสัยครับมาดูอะไรกันวะ เพื่อนขึ้นมาหน่อยดิ ขึ้นกระจกหน่อยเพื่อน มันไม่ขึ้นกระจกเลยครับทุกคน <laughs> มันไม่ยอมขึ้นกระจกครับทุกคน แล้วต้องเอามือไปแตะไม่ไม่ไม่เขาห้ามแตะเขาห้ามแหย่ ขึ้นหน่อยเพื่อน มันทักทายแล้วครับทักทายทักทาย
อันนี้หายแกะชื่อไหน
ตัวนี้น่าจะประมาณ สองสามแสนนู่นละมั้ง เพราะกระเบนมันขายแพงอยู่แล้วครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับทุกคน
ผู้ออกแรงไงวะ
ก็ดูจากหางมันตัวผู้ตัวเมียวะลืม <laughs> ชิบหายแล้วกู
ได้ตามัน
เห็นไหมล่ะตามันอ่ะ
ไม่เหลืองนั่นอ่ะ
ยังไงตามอยู่ตรงนี้
แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารนะ
กินกุ้งกินปลาเล็ก
เขาเขาหาอาหารทางไหน
ก็ทางตู้ข้างบนนี่ไง ไฮไลท์ไฮไลท์ของผมคือเจ้าตัวนี้ ผมเป็นคนชอบมันนะเนี่ยชอบจริงตั้งแต่ตอนเด็กเลย มันไม่ยอมขึ้นตู้ทุกคนสงสัยมันอยากออกจากตู้
ไอ้ปลาอะไร ตั้งสายพันธุ์ปลาช่อนอีกอะฮะ
อันนี้ ฮะ
ปลาช่อน
เอาไปช่อนแล้วอะ
ช่อนดีกว่า ปลาช่อนอะไร โอ้เฮ้ยตัวนี้มันอ้าปากมันอ้าปากมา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  เอามา
ไปไปเดินตามหา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเนี่ย
นะฮะเดี๋ยว
ปลาช่อนเขา
ปลาช่อนเขาหลวง
ปลาช่อนเขาหลวง แก๊สมันเป็นอะไรอย่างนั้นล่ะ
ปลาช่อนเขาหลวงไงเก็ตก็สวยงามงี้ดิ ปลาช่อนที่ตัวใหญ่จริงๆฮะ
เราเนี่ยปลาค่ะ
ปลาจระ
โอ้ปลา
อะไรเนี่ยปลาพรม
ปลาพรม
เดี๋ยวมันตัวเดียวกันเหรอดูจากป้ายดิทุกคน ตัวเดียวกันเหรอ มันตัวเดียวกันเหรอทุกคนทำไมในตู้มันตัวใหญ่แล้วตาแดงก่ำเลยทุกคน โอ้โห
อันนี้น้ำหนักไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลแน่เลย
อืม ข้าจะกินแกนะข้าออกไปได้นะ คอยไว้กันเลย <laughs> ข้าจะคอยมัน
อุ้ยปลานิล มันคล้ายๆปลานิลดิ
กินทั้งหมู่บ้านอ่ะ <laughs> กินกินทั้งหมู่บ้าน
พี่พูด พี่พูดว่าถ้ามันขึ้นเบ็ดเนี่ยเขาคิดว่าเขาต้องลงเชื่อว่าเป็นปลานิลแน่เลยไม่คล้ายๆ
ไม่น่าใช่ปลานิลนะมาดูหางมันอ่ะ
เออปลานิล
ปลาปลานิลอะไรตัวใหญ่ปลานิล <laughs> ไม่ใช่ปลานิล ปลาพรมหัวเม็ดเม็ดเหม็น อะไรวะอ่านไม่ออก ไฮไลท์ของผมครับ สุดยอด ต้องโชคดีมากเลยครับที่เขาจัดขึ้นนะครับงานนี้ชอบครับผมผมชอบครับ นกแก้วครับเขาขายนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ขายตัวเท่าไหร่อยากซื้อนะผมแต่ว่าไม่มีเงิน
พ่อรู้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงน้ำตก
แต่โตไปดูน้ำตกก่อน
ตรงนู้น ไปตรงนู้นผีเสื้อสมุทรเห็นไหม บน เสื้อ
ใครอ่ะ
นมอะไร
ที่ใส่ยาถอดไปใส่ไม่ได้
ไหน
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ไม่รู้เลย
ไหนตั้งโต๊ะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนตั้ง
ไม่รู้เลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม
บ๊ายบาย
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย